นี่ หลังจากดูรถไต่ถังเป็นไง เห็นแล้วครับ โคตรครับ ดูการแต่งตัวนะฮะ ดูการแต่งตัว ดูการแต่งตัวนะฮะ แซ่บอยู่
ครับคือยำนะ
ครับตอนนี้อยู่กับช่วงรายการไปหม่องไดเลาะไสดีมื้อนี้เสนอตอนตะลุยงานกาชาดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ไปเบิ่งกันว่าสิได้อิหยังกินไปเบิ่งกันเลยครับ
บ่เสียฉัน
ครับตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่ โซนน่าจะเป็นโซน เรียกว่า โซนของเล่น <laughs> อยากได้ปืนครับ อยากได้เงาะอยากได้เงาะ อยากได้เงาะ ฮะ ซื้อไปเลยสิ ซื้อไปเลยวะ หลากหลายครับ
เจ๊ เจาะข้างเดียวเนี่ย บ่เจ็บบ่เจ็บ เจาะไหม
เดี๋ยวอาจจะเจาะ
ร้อยเดียวเจาะเฮอฟรี กูพาอีคิงมาเจาะดัง เจ็บ
ครับ ดูการแต่งตัวนะฮะ ดูการแต่งตัว ดูการแต่งตัวนะฮะ ดูการแต่งตัวนะฮะ
แต่งอะไรมากครับไม่มีแฟน
เอาเงินแม่ซื้อว่าบ่ซื้อ
เออผมมีแต่ซื้ออีหลีครับ คนหลายครับ เครียดแหม
เลือกว่าเขาจะเอาไปแลกวะ
เกือบดีนะนี่นะ
แลกได้ว่าแต่
นี่
ไนกี้ครับ
อันเกิบอันแม่อันที่ว่าเขาซื้อไปน่ะแหม
เกือบไนกี้เนี่ยแบบเรื่องงาม
สวัสดีแน่เฮ้ย
สวัสดีครับ ถ่ายยูทูบเบอร์จำกันได้บ่เนาะคือจำบ่ได้หรอกเนาะเปลี่ยนไปหลาย
ตอนนี้น่าจะเข้ามาที่โซนของกินนะฮะ
บาทวะ
ของแท้ บรรยากาศคนเยอะมากเลยครับผม
ยิงกันเรียกเสียง
ทางนี้จะเป็นของกินนะครับ
ฟิวไปดาวรถไถแม่
ดาวรถไถ <laughs> ไปดาวรถไถ
ไปพาเขาไปศึกษาเนี่ย
เสียงวิหกครับวันนี้จะพาไปดูหมอลำนะฮะ
อยากดัดฟันนะ ฟันมึงงามอยู่กูจะไปดัดกูนี่จะไปดัดอยู่
ลองยิงก่อนดูที
เอาเตอร์ทีม
เอาโบสีนี้เอาโบสีนี้จะงามอันนี้โบสีชมพูหมด
ซื้องัว
ซื้องัวไปเลี้ยง
ซื้องัว
ไปนี่กินสำเร็จป่ะจะบาทวะ
เนื่องจากคนนี้อยากดัดฟันนะฮะคนนี้อยากเจาะหูนะฮะ
30,000 โอ้ย30,000 กว่า
อยากเห็นแต่นอกแบบนี้เนาะ
กูอยากถ่ายคลิปอย่างเดียว
ผมมีอย่างเนาะกูอยากได้นาฬิกาเออ อยากได้นาฬิกาแม่เนาะ ตอนนี้เรากำลังสิไป หมอลำนะครับตอนนี้ทางเข้าหมอลำครับ
เหลือแต่ยา ใจได้เห็นน้องตกลงมาน้ำตา ยังคิดถึงแต่ที่เขาเล่นหัวกัน หัวไอ้นั่นเรียนอยู่ก่อนตาจนมาทั่วคนทำอยู่ปอสองกันลอยก็เฮาเมา ตั้งกันทั้งแน่บ่ลืมกันทั้งเด็กเอากันลัน ที่น้ำท่วมรองยังที่หลังใจบัดในบ้านปริญญา สางลืมนางอ่อน นั่งมองละแม่เป็นคนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงไปนะ ให้อย่าโทษบุญวาสนาเพราะมันจึงการส่วนน้องเจ้าก็ ขอมองลาให้เต็มตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยดูแล ได้เวลาต้องไปตั้งกันแท้ไปมาเป็นแง่ลงน้ำตามเคยโอ้เขาเอ้ยโอ้เขาเอ้ยอย่าไปเอาเขาเลยเขามาหลายปีพี่บ่มีวันเคยลง ลงเรือเบิดจังเดินเร มาจากที่กรุงสเก เลยเป็นชาวนาใดแต่มองเธอใจคิดอยากคนเลยบอกว่าเลยว่าชา เอาหน้าอย่างเราก็แอบคนรักคนแอบไม่ได้เพียงกาย หัวใจคงได้แต่มันมา โคกลาง ก่อน
ตอนนี้พามาดู รถไต่ถัง ครั้งแรกในชีวิต นะครับผม มาดูว่าจะเป็นยังไง ครับ
นี่ก็จะซาวอยู่ว่าไปแจกโคโยตี้
ฮะ
นี่ก็จะซาวอยู่ว่า
มาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับครั้งแรกในชีวิตครับ
20 บาทพุ่นนะ
ครับเป็นจังไหน มาตอนนี้นะ ก็ขึ้นลานดีแล้ววะ ตบมือตบมือตบมือ โอ้ โคตรเสียวเลย เงินเงินเงิน
มาทีม ยานมาทีมยาน
เอาละครับรถใหญ่มาแล้ว เนาะดูหน้าตาของตายอะ เป็นเริ่มฟิว รถใหญ่กว่าที่สูมันสิบ่สั้นเบิดที่หาวะ
ไอเดียม ไอเดียม คนนี้หาเพื่อนถ่ายรูปนำ
เราใช้เรือไป สุดยอดครับสุดยอดครับ สุดยอดแฮงเอาอีกฮะเอาอีกฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอดมากๆเลย
ต่อค่ะ เฮ้ย เกี่ยวไปนิดเดียวบอกให้เอา100 100ได้ตั้งสี่ลูก
ตอนนี้ หลังจากดูรถไต่ถังเป็นไง เป็นแล้วครับโคตรเสียว
อยากนอน
ตอนนี้กำลั
เออ
ง
รอดูผมครับผมจะไปเจาะหูครับ
ตอนนี้กำลังหา อาหารที่เราจะ กำลังจะหา ที่กินกันนะฮะ อร่อยมากเลย นี่ครับ
ใส่ลานเจาะหูผมไปนี่
ตอนนี้กำลังจะไปเจาะหูคนนี้จะไปดัดฟันนะฮะเป็นไง ไปดัดอยู่กันบ้าน
เขาจะไปได้ที่สวนเพชรนะ 30,000หนึ่งโมเมนต์
ครับ ไปเจอกันนะครับว่า
โอ้ย 30,000
เราจะไปที่ไหนต่อเราจะไป
จะเริ่มมึงยิงแถวดู
พาทุกคนไปดูอะไรไปดูกันครับ
เจ้าเมื่อกี้มันกระตรงเนี่ยแต่มัน
หัวมันคือหัวเต้อนี่
เกี่ยวมือทางมาละบึก
อันนี้รถพาลงบักมึก
เฮ้ยมาเกี่ยวเกี่ยวบัดกันละ
ไปเบิ่งหมอลำหามัน
เราพาไปเจาะหูกัน
เขาอันนี้
จะเจาะตายไปหูให้ดีกว่า
เราจะไปดูอาการคนเจาะหูนะ
ไทย่อมาป่วนงานกษัตริย์พี่น้อง
เมื่อเรามาป่วยงานกาชา
อุ้ยพิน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 
ฮะ
พินพินพิน
ไหน ไปเบิ่งอยู่ฮะ
ไปไป
ใส่มัน
ไปเบิ่งซื่อๆไปอยู่
ไปอยู่ ไปอยู่ ไปอ่ะไอคนอ่ะ
บอกไปค่ะจ้ะ
ร้านไหนเจาะหูร้านไหน
ตอนนี้ เสี่ยกำลังจะมาดูรถนะฮะกำลังจะมาดูรถเกี่ยวนะฮะ
เอาไปเกี่ยวนะปีปีโอ้ยแทนแทนแทนเลย
เย้รถเกี่ยวแม่หรือเปล่านี่
เฮ้ยเดี๋ยวมาคนไปเบิ่งรถไถมาพี่ ไม่
เกี่ยว
ล่าสุดเลยดิ
เจ้าช้างโอ้
มา
เสี่ยมาเบิ่งว่ะเฮ้ย
ฟิว
เย้ ซื้อไหม ซื้อ
นี่แหละมันแน่นอนเลย
เย้นี่ครับ
รับฟังตาม
เสี่ยรถไถ อันนี้มันยามาฮ่าหรือเปล่านี่
ตัวไม่ล่าสุดแหละนี่
ไม่ล่าสุดฮะ
ไฟมีไฟ LED พร้อมตัวนี้ ทีม ไฟ LED เหรอ
ยามาฮ่า EF 725T
725แรงม้า
เฮ้ยเอาอันรถซุมนี้นะ
เอาไปเก่ง
เอาไปแข่งว่ะ
ตากเนาะ
ตัวนี้แม่ฟิว
มากกันแทนนะ
ขี่ไปซื้อก็ห้องมาแล้วรถแทนนากะ
เอาหยามเกี่ยว
เอ็ด
ใส่เป็ด
เอ็ด
ใส่8 ปีก็บ่หมด
ครับ นั่นจะเป็นรถเกี่ยวนะฮะ ไป พาฟิวไปเจาะหูบ่นี่ ซื้อหมูยอ ตอนนี้ซื้อหมูยอ
โคตรแน่นอ่ะ
โคตรแน่น
เออเงินพันกว่าบาทครับ
เงินพ่อได้ใจได้อยู่อ่ะ
<laughs>
กวนตีนพ่อค้าแล้วมึง
ยากเลย อ๋อ เขาเจ้าอันนี้ให้ดีอย่าง เขาเจ้าอัน หั่นให้อย่างดีพุ่นว่ะ
กินแล้วไปหาต่อยมวยเขา
เบยหากแตกมาดิ
เขาเจ้าหั่นให้อย่างดีเลย น่าเป็นตาแซ่บว่ะ
ฮ้อนเดี๋ยววะ
หมูยอพริกไทยดำ ไม้ละ10 บาท สุดยอดเลย เย้เฮ็ดจั่งซี้เลยหาทีม โอ้เบอร์พันเลยเนาะ คือคักแท้วะ
เพชรมาดิ
เผ็ดบัดนี้กินบ่กินบ่มีน้ำกินบัดนี้
หาน้ำมัน
เอออันนี้เป็นเพชรเดี๋ยวไปเจาะหูอีกว่ากูให้อีกแหละ
เออ สิเจาะอีหลีหาหู ว่ามันเจ็บเด้
บ่ปานใดดอกนะ
900
ไป
เอาลองซิเบิ่งดิ เด้ย ลองซิเบิ่งแหน่ <laughs> โอ้เป็นเลยแซ่บอยู่ฮะ
น้ำจิ้มเด็ดอีก
ซิมเบิ่งเร็วๆซิมซิมซิม แซ่บอยู่
ครับแต่คือยำนะ
เออ
พาน้องมางานกาชาด
ไปหาร้านตุ่มหูนี่น้องทีมกำลังจะติดกันเสือกนะฮะ
อู้แน่นแน่น
แซ่บอยู่ทีมเอากินอีกกินอีกกินอีก โอ้เอาเลยครับยังไงนั่น อุ้ย แซ่บ
ครับ
เพื่อนกันบ่นี่ นี่แม่ร้านจ้อหูนะ อ้าวก็อยู่ข้างๆนี่ดิฟิวนี่ดิร้านเจ้าหูไปเตอนี่ดิร้านเจ้าหูนะไปแล้วแม่
ลองฟรี
เอ้า
จะบาดมึงเอาบ่เนี่ย
บ่เบิ่ง
ไปแล้วแม่
มา
ไม่ลอกไม่ดำไม่คัน
ไปเจาะไปเจาะ
รอครับรอ
เอาเริ่มมาเบิ่งเอามาเบิ่งก่อน เออได้การเลยว่ะโคตรหล่อ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
เงินมาคืนเงินมาคืน
โคตรหล่อ ความนั้นว่าสิอันนี้นะ
เอา120ครับ
ความนั้นว่าสิอันเศร้าแล้ว
ว่ามืดว่ามืด
อีหลี
เงินเดนนี่มายืมนะ
หมดละ ตอนนี้จะกลับแล้วนะฮะ
ใครจะมาก็ฝากร้านตุ้มหูหน่อยนะครับ
เออ
เจาะดีครับ
เจาะดี
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแต่ร้องไห้ครับไม่เจ็บแต่ร้องไห้
ไม่เจ็บเลยครับไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บแค่น้ำตาซึม
เออตอนนี้จะกลับแล้วฮะ สุดยอดเลย ได้การเลย ให้แล้วพะนะ
โอ้
โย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  ไปครับ ซื้ออีกแล้วครับ ซื้ออีกแล้ว
ของเฟรมเจ้าเองซื่อๆมันเลยบวม
ถือว่าสนุกสนานฮะเป็นไง
สนุกสนานสนุกสนานแต่ไม่สนานสนุก มือจะห้องความ
เป็นอะไรเจ็บหู นั่นฮะ
สมใจมึงละ
เป็นเลิศสมใจแห้ง
แล้วตั้นนะคอยนะเบิ่งไงแล้วเดียวไป ย่างไปใส่กระเสียแต่เงินครับ นี่ครับ อยู่งานกษัตริย์กาฬสินธุ์ ตำบลอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ขอบคุณครับ